วงเล่าเมาข่าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วงเล่าเมาส์ข่าวค่ะ
วงเล่าเมาส์ข่าวครับ
กับดิฉันรัตนาดมศรีค่ะ
ผมโสพลดำเลยครับ
ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
เวลาดีๆบ่าย 3 โมงถึงบ่าย 4 โมงครับ
ค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ
เรามีข่าวดีๆเด็ดๆอะไรเราไปตั้งวงเล่ากันครับ
ยิงอดีตนักร้องลูกทุ่งแสงเพชรแสงอนันต์เสียชีวิตคาที่ ชาวบึงกาฬเผาหญ้าจับหนูไฟลามทุ่งไม่กว่า100 ไร่ ทหารขุดหลุมทำบังเกอร์พบวัตถุโบราณใกล้ปราสาทเขาพระวิหาร ศิลปินใช้เวลาทั้งชีวิตสร้างถ้ำทรายจากสองมือ
ตั้งวงเสร็จแล้วก็มามันเน้นช่วงที่หนึ่งก่อนนะ
วงละ เมาเน้นช่วงที่หนึ่ง
ทีนี้ก่อนมาลงนู้นขอโทษก่อนเมื่อวันไม่ได้มาลาไปวันหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
ภารกิจของวันรัฐธรรมนูญนะก็เลยต้องขอประทานอภัยด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาดูวันนี้นะครับ เรื่องของเรียกว่าก่อนจะเรื่องอื่นต้องมาดูเรื่องของค่าแรงงานนะครับ ว่าหลังจากที่ครม.ได้อนุมัติ
ค่ะ
ในส่วนของข้าราชการชั้นผู้น้อยนะที่ให้ขึ้นเงินขึ้นค่าเบี้ยยังชีพอะไรเงี้ยนะไปส่วนหนึ่ง
ก็ข้าราชการชั้นผู้น้อยจะได้เงินเดือนเยอะขึ้นละใครเงินเดือนยังไม่ถึงหมื่นจะได้เงินเดือน10,000ขึ้นไป
9,000 ถึง 13,000 อย่างเงี้ยนะเขาจะมีค่าปรับแต่ไม่ใช่บวกเงินเดือนนะเป็นค่าครองชีพนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันตัวนี้ก็มาส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ต้องไปดูในเรื่องของเขาเรียกกันว่าพวกค่าจ้างแรงงานธรรมดาบ้างสิใช่ไหมว่าทุกคนที่ค่าจ้างแรงงานทั่วไปเนี่ยเขาขอขึ้นเงินเดือนขึ้นมาเหมือนกันผลเป็นอย่างไรบ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้นายนครศิลปอาชานะครับปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการค่าจ้างเผยว่าที่ประชุมบอร์ดค่าจ้างมีมติยืนยันให้ค่าจ้าง ขั้นต่ำวันละ300 บาททั่วประเทศไปจนถึงปลายปี 2558
ก็คือยังไม่มีการปรับขึ้นเงินเดือนในส่วนของค่าแรงขั้นต่ำ
ยังไม่มีปรับขึ้นเหตุผลที่เขาวิเคราะห์ข้อมูลก็บอกว่าที่ไม่ปรับขึ้นก็เพราะว่าหนึ่งคือพบแล้วว่าค่าครองชีพนี่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะไม่ได้ปรับขึ้นนะค่าครองชีพอันที่สองก็คล้ายๆว่าราคาน้ำมันมันลดลงใช่ไหมอันที่สามก็อัตราเงินเฟ้อนั่นก็อยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ลุงนุ้ยบอกว่าไม่น่าจะใช่มั้ง <laughs> เพราะว่าข้าวแกงจานละ35ขึ้นเป็น50 แล้วอะไรเงี้ย
อุ้ยเดี๋ยวนี้ก็ 50แล้วนะ
นั่นน่ะสิทีนี้มาดีพอมาเป็นเรื่องนี้มาก็มีข้อเสนอของเครือข่ายแรงงานที่เรียกร้องให้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำแต่เดิมวัน300ใช่ไหมเขาขึ้นไป321
ค่ะ ค่ะ
บาทนะครับ
อืมค่ะ
ก็ยังไม่ได้รับการพิจารณาแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเรื่องเข้าไปเสนอเรื่องไปที่บอร์ดชุดนี้นะแต่ว่าบอร์ดชุดนี้ก็ถือโอกาสเอาเรื่องนี้มาคุยด้วยนะ
ค่ะ
ส่วนกรณีที่แสดงงานแสดงความเป็นห่วงว่าถ้าราคาสินค้าจะปรับขึ้นเพิ่มขึ้นสูงนะเนื่องจากรัฐบาลได้ไปปรับ
เออ
ขึ้นค่าครองชีพให้แก่ข้าราชการชั้นผู้น้อยที่มีอัตราเงินเดือนไม่ถึง
ค่ะ
9,000 และก็ 13,000 นั้น
ค่ะ
ที่ประชุมพิจารณาว่ามีการปรับขึ้นแต่ค่าครองชีพเท่านั้นแล้วก็เป็นจำนวนไม่มากอีกทั้งรัฐบาลก็
อืม
ได้ให้กระทรวงพาณิชย์ควบคุมราคาสินค้าไม่ให้ปรับขึ้นซึ่งการปรับขึ้นค่าจ้างจะต้องมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งปลายปี 2558 แต่ลุงนุ้ยที่เป็นห่วงคือพวกกลุ่มรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ที่ระดับธุรกิจเขาเรียกว่าบริการสังคมชั้นผู้น้อยนะที่ปรับตัวนั้นขึ้นมาเงินเดือนจาก
ค่ะ
6,000 เป็น 9,000 เนี่ยก็แย่แล้ว
ค่ะ
บางรัฐวิสาหกิจยังเป็นหนี้พนักงานยังไม่ได้จ่ายเลยเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องหารายได้เองไปตั้งงบจากรัฐบาลไม่ได้ต้อง
อ่า ค่ะ
ให้ รัฐวิสาหกิจเหล่านั้นเป็นคนจัดการเองวันตอนนี้มันทำมาเพิ่มปรับตัวนี้เข้ามาเองขึ้นมาในพวกนี้อาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะ
อืม อ๋อค่ะ
ทีนี้ทางด้านของนายชาลีลอยสูงประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แห่งประเทศไทยก็ระบุว่าหากค่าครองชีพปรับตัวคือสูงขึ้นเนี่ยนะเมื่อเกิดมีปัญหาต่างๆขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะหากลุ่มตัวอย่างคนในกรุงเทพและกรุงเทพมาสัก1,000 คนดูว่ามันมีการปรับค่าครองชีพกันด้วยหรือเปล่าถ้าปรับขึ้นจริงๆก็จะต้องหาช่องทางเสนอแก่ต้นปีด้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นี่คือส่วนหนึ่งที่จะต้องมองดูเรื่องการปรับค่าจ้าง เงินเดือนของพนักงานลูกจ้างทั้งหลายแหละนะ
ค่ะก็เอาไว้ว่าตรึงไว้ที่300 บาทต่อวันไปจนถึงปลายปีหน้านะคะเอามาอันนี้เรื่องนี้อันนี้เรียกว่าทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาได้
300บาทก่อน ครับ ครับ ครับ
ผู้ว่าคนใหม่แล้วนะลุงนุ้ยนะก็เป็นในส่วนของเมื่อวานเนี้ยค่ะประธานคณะกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะคุณออมสินชีวพฤกษ์ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ได้มีการประชุมบอร์ดนะคะแล้วก็ได้เห็นชอบให้นายวุฒิชาติกัลยาณมิตรเป็นผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคนใหม่นะคะเนื่องจากว่าได้รับคะแนนเลือกการเลือกตั้งสูงสุดละ
ครับ ครับ
ทีนี้ขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะมีการเจรจาในเรื่องของค่าตอบแทน
อืม
พร้อมกับเสนอบอร์ดรฟท.ในวันที่ 23 ธันวาคมนี้นะคะจากนั้นก็จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีรับทราบก็คาดว่ากระบวนการขั้นตอนต่างๆเนี่ยจะน่าจะแล้วเสร็จแล้วก็รฟท.เนี่ยก็จะมีผู้ว่าคนใหม่มาปฏิบัติหน้าที่ต้นปีหน้านะคะก็คือคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรเนี่ยค่ะสำหรับผู้ว่าคนใหม่จะต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
เวลาเข้ามาดำเนินงานเนี่ยเขาบอกว่างานเร่งด่วนเลยที่ท่านวุฒิชาติจะต้องดูแลนะคะก็คือแผนฟื้นฟูตามนโยบายแผนงานการเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายของรฟท.นะคะก็เบื้องต้นเนี่ยรฟท.เขาบอกว่าเขาเคยมีแผนที่จะไปหารายได้เพิ่มจากการเก็บเงินจากสัญญาค่าเช่าที่ไงเพราะว่ามีที่ของรถไฟไทยเยอะแยะไปหมดเลยทั่วประเทศเนี่ย
ครับ อ่า ครับ อ่า สวยมีเยอะเลย บางซื่อมั่งอะไรเงี้ย
จะเก็บจากตรงนี้มานะ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคาดว่าในปีหน้าเนี่ยก็ถ้าเก็บมาได้เนี่ยจะทำให้มีรายได้เพิ่มนะ
ครับ
นอกจากนี้ในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ของรฟท.เนี่ยก็จะเปิดให้เอกชน
ครับ
เข้ามาพัฒนาพื้นที่ในรูปแบบของการร่วมลงทุนนะ
ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณสถานีกลางบางซื่อนั่นแหละอย่างที่ลุงนุ้ยว่านะคะ
ใช่ ครับ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังจะมีโครงการก่อสร้างรถไฟอีกหลายสายทางที่จะต้องสร้างขึ้นมาล่ะที่ผู้ว่ารฟท.คนใหม่จะเข้ามาดูแลนะ
อืม ครับ
จะรีบทำมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงก็คือบางซื่อรังสิตนะคะแล้วก็โครงการรถไฟทางคู่2สายด้วยกันก็คือเส้นทางจิระขอนแก่นนะคะแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งคือฉะเชิงเทราคลอง
ครับ อ่า ครับ
19 แล้วก็แก่งคอยนะคะสำหรับส่วนต่อขยาย
ครับ
Airport Link ช่วงพญาไทบางซื่อดอนเมืองนี้ก็จะต้องทำด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโครงการต่อขยาย
ครับ
Airport Link เชื่อมพญาไทดอนเมืองเนี่ยอันนี้ก็จะนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีนะคะเขาบอกว่างบมีทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 29,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยคุณวุฒิชาติเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดไง
ก็นั่นบอกไง
ทีนี้ก็มาอยู่รฟท.
ใช่คือตอนแรกผู้จัดการของขนส่งทางบกใช่ไหม
ค่ะ ใช่
รถบขสนะตอนนี้ก็มาผู้จัดการของรถไฟเที่ยวหน้าก็ไปจัดการเรื่องเครื่องบินนะ
บขส. นี่แหละที่หมอชิตเนี่ย ค่ะ
<laughs> เป็น step step ไปส่วนมีความสามารถก็ทำให้ดีจริงๆเข้าไป
<laughs> ก็ขอให้คุณวุฒิชาติได้ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่ด้วย
ครับ นะ
จะได้แก้ปัญหารฟท.ด้วย
ครับนะแล้วก็เราสนับสนุนนะเขายินดีด้วยคุณวุฒิชาตินะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เรารู้จักกันดีน้องคนนี้ก็น่ารักมากๆนะ
ให้ข่าวตลอด <laughs> ค่ะ
ให้ข่าวได้ตลอดเลย อ้าวทีนี้เราไปดูเรื่องของเกาะเต่าบ้างที่สองผู้ต้องหาเกาะเต่านี้ไม่ใช่ธรรมดานะตอนนี้ก็ยื่นจดหมายถึงนางองซานซูจีนะขอความช่วยเหลือเลยนะ
อ้าว โอ้ ค่ะ
เรื่องนี้ล่าสุดผู้ต้องหาชาวพม่าครับได้มีการเขียนจดหมายนะถึงนางองซานซูจีนะครับซึ่งได้รับรายงานล่าสุดในสำนักงานข่าวต่างประเทศก็ได้รายงานว่านายวินนะฮะอายุ 21 ปีหนึ่งในผู้ต้องหาขณะนี้เนี่ยได้เขียนจดหมายร้องเรียนถึงนางองซานซูจี
ค่ะ
บอกว่าซึ่งสตรีเป็นผู้นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในประเทศพม่าเพื่อขอช่วยเหลือหน่อยในจดหมายนะมีข้อความว่า
ค่ะ
เราน้อมบูชาพระต่อพระศรีรัตนตรัยบิดา มารดาและก็ครูบาอาจารย์หมายถึงว่า
ค่ะ
ถ้าบ้านเราบอกว่ายกมือไหว้ต่อหน้าพระศรีรัตนตรัยแล้วก็บอกว่าแม่ข้าธรณีนี่เป็นพยานค่ะ
อ่าค่ะไม่ได้ทำผิดอะไรก็ว่าไปค่ะ
มีอาจารย์หนึ่งบ้านเหมือน เนี่ยนะที่บอกความจริงเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เลยเราจึงเขียนจดหมายถึงคุณ
ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้เราถูกจำคุกอยู่ก็ถูกเรียกว่า พัวพันกับการก่ออาชญากรรมเนี่ยเราไม่อยากติดคุกเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเชื่อว่าตัวเองคนที่ฆ่าคงหนีไปนอกประเทศแล้วว่างั้นนะเราคิดว่าควรจะกักขังการกักขังเขาเนี่ยไม่มีความยุติธรรมนะ
อืมค่ะ ค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าในขณะเดียวกันเนี่ยหากเป็นไปได้ต้องการให้คุณช่วยเหลือพวกเราสักหน่อย
อ่า
และเรากำลังจะขอความช่วยเหลือนะโดยที่คิดว่าเขาเองทำงานที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยก็ทำงานนะเก็บเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ส่วนซอลินเพื่อนผมก็ไม่มีพ่อนะเขาก็ต้องพูดต้องหาเงินขึ้นมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ค่ะ
ส่วนตัวผมคือนายเวพิวนะ
อืม
ส่งเงินให้ย่าแล้วก็คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ตอนแรกเราเดินทางมาเมืองไทยเนี่ยเราต้องเผชิญความยากลำบากเราถึงไม่อยากแล้วก็เราก็ไม่อยากทุกข์ยากเหมือนคนจน
อืม ค่ะ
เราจึงพยายามขยันทำงานแล้วก็ส่งเงินกลับไปให้พ่อไปให้แม่
อืมค่ะ
อยากจะให้เลี้ยงท่านอยู่นะทีนี้ถ้าเกิดเป็นหนาอย่างนี้ก็มาถามว่าใครจะเป็นคนเลี้ยงท่านนะทีนี้เรียกกันว่า สรุปว่าทั้งสองครอบครัวที่ว่าเนี่ยนะเชื่อว่ามวลชนที่เคยแสดงความกังขาต่อการทำงานของตำรวจไทยว่าตำรวจไทยเป็นฝ่ายผิดนั่นนะแต่ขณะที่สกอตแลนด์ยาร์ดนะเป็นฝ่ายมองว่าตำรวจไทยทำถูกนะครับเพราะฉะนั้นขณะที่แอนดี้ฮอร์นที่ปรึกษาเครือข่ายสิทธิแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาช่วยเหลือแก้ไขต้องการช่วยจำเลยนะก็บอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอังกฤษก็เห็นว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีอาญาในสหราชอาณาจักรการที่กระทรวงการต่างประเทศอังกฤษช่วยเผยแพร่และก็จดหมายของครอบครัวผู้เสียชีวิตที่เกาะเต่านั้นถือเป็นการละเมิดอำนาจศาล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ตัวนั้นนะทีนี้ทั้งสองครอบครัวก็ส่วนด้านกายการตอนนี้มันก็ ก็ส่งเรื่องมาแล้ว
ค่ะ
คดีนี้เขาเรียกว่าคดีความคืบหน้าคดีก็คืออัยการส่งฟ้องมาแล้วทั้งหมด7ข้อกล่าวหานะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อัยการเองก็มั่นใจว่าพยานหลักฐานต่างๆที่มีความหลักฐานแน่นอนนะครับเพื่อที่จะเอาผิดกับ
ค่ะ กับ
ผู้ร้ายได้นะ
ผู้ต้องหาทั้งสองคน
ผู้ต้องหาได้นะครับ
ค่ะ ก็ต้องรอดูกระบวนการของทางศาลต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะไอ้ส่วนนี้ก็คือร้องขอให้คุณองซานซูจีมาช่วยก็ต้องรอดูว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะเอามาในคดีนี้ในเรื่องนี้ลุงนุ้ย
ก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
อดีตนักร้องลูกทุ่งนะ
ครับ
ชื่อแสงเพชรแสงอนันต์ลุงนุ้ยรู้จักไหมอ่ะ
รู้จักเขาถ้าเป็นนักร้องที่เคยร้องสำนองเสียงของสายันสัญญาสมัยเก่า
อ๋อค่ะ
แต่ว่าตัวเขาไม่ได้อัดนานและไม่ได้อัด
เพลงที่เขาร้องนะที่ดังๆใน YouTube เอาไป search ดูชื่อเพลงสาวคลองรังสิต
ใช
นะก็เพราะพอสมควรนะแต่ว่าเมื่อคืนเกิดเหตุกับเขาสิเขาถูกคนร้ายไม่รู้เป็นใครอ่ะมายิงเขาเสียชีวิตคาห้องน้ำในร้านอาหารเลยหลังจากที่ไปร่วมดื่มกินสังสรรค์กับเพื่อนนะคะก็อันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแสงเพชรนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นประมาณสัก
่ ครับ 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 อ๋อ ครับ ครับ เสียใจด้วยนะ ครับ
3 ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะคะทางร้อยตำรวจโทสุภฤกษ์
ครับ
อัศวภูมิค่ะพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะก็ได้รับแจ้งว่ามีชายถูกยิงเสียชีวิตนะภายในร้านอาหารชื่อนิวครัวเชียนที่อำเภอบางบัวทองเนี่ยค่ะก็ริมถนนกาญจนาภิเษกนะ
ครับ ครับ ครับ
จากนั้นก็รุดไปตรวจสอบแหละพร้อมกับเจ้าที่แพทย์แล้วก็เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยพบชายเสียชีวิต1รายนอนอยู่ในร้านอาหารหน้าห้องน้ำของร้านอาหารแห่งนี้นะคะ
ครับ
ก็ทราบมาว่าก็คือนายแสงเพชรนาคสุขอายุ55ปี เดิมก็คือเป็นนักร้องนะลูกทุ่งอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อแสงเพชรแสงอนันต์เนี่ยค่ะปัจจุบันเนี่ยครอบครัวของคุณแสงเพชรเนี่ยก็รับอาชีพรับจ้างเย็บผ้าส่วนคุณแสงเพชรเนี่ยก็
ครับ ครับ รับจ้างร้องเพลง
รับจ้างร้องเพลงตามร้านอาหารต่างๆนะคะแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยปรากฏว่ามีคนร้ายเนี่ยระหว่างที่คุณแสงเพชรจะเดินไปเข้าห้องน้ำมีชายคนหนึ่งเดินตามไปติดๆเลยเสร็จแล้วเนี่ยก็ยิงคุณแสงเพชรเสียชีวิตนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเจ้าที่เนี่ยก็ตรวจพบบอกว่า ขนาดที่คุณแสงเพชรเสียชีวิตน่ะมีเลือดนอนจมกองเลือดอยู่เลยนะแล้วก็พบว่า
จมกองเลือดอยู่ ครับ
ที่หน้าผากเนี่ยและลำตัวเนี่ยมีกระสุนทั้งหมดเนี่ยประมาณ5นัดด้วยกันนะ
กระสุนน่ะ นะ
โดยใช้อาวุธปืนขนาด9 มม.
ครับ
แล้วก็ยังพบปลอกกระสุนขนาดปืน9 มม. ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณ7ปลอกด้วยกันนะคะทางแพทย์ก็จะมีการตรวจสอบแล้วว่า
ครับ ยิงไปหลายนัดเลยเนี่ย
คนร้ายเป็นใครเพื่อจะติดตามจับกุมเพราะว่าเบื้องต้นหลังเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายเนี่ยหนีไปแล้วและก็ไม่รู้สาเหตุการยิงเนี่ยเป็นมาจากอะไรแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนที่รู้จักกับคุณแสงเพชรนี่แหละก็เหตุของการก่อเหตุนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะก็เดี๋ยวให้ตำรวจเขาติดตามจับกุมให้ได้คนร้ายเลยกัน
ครับ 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 รู้จัก ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าจะได้เห็นชัดเจนว่าในส่วนของการทำงานของตำรวจนะฮะต้องสืบถามดูว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนักร้องมีขัดแย้งใครหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ทำตัวเป็นลักษณะเป็นเพื่อนที่ดีในวงการไหมหรือมีลักษณะเป็นผู้นำหรือในกลุ่มอะไรทำนองเนี้ย
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงแล้วก็คือแค่รับจ้างร้องเพลงตามผับตามบาร์ต่างๆนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลของการที่คนร้ายมาฆ่านี่เพราะอะไรเดี๋ยวต้องให้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยติดตามจับกุมคนร้ายให้ได้นะคะเพื่อจะได้รู้ว่า
ครับ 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 ครับ
เหตุของการฆ่าครั้งนี้คืออะไร เพราะว่ายังไงเนี่ยการสูญเสียหนึ่งชีวิตเนี่ยก็มีคุณค่ากับครอบครัว
ครับ ครับ
นะคะ ก็อย่าให้เกิดเหตุแบบนี้ค่ะเอาละค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเมาส์เน้นๆช่วงที่2นะคะ
ครับ
ก็มีสาวโลตัสคนหนึ่งค่ะคลอดลูกในห้องน้ำแล้วก็โชคดีมากที่แพทย์ได้ให้การช่วยเหลืออย่างปลอดภัยทั้งแม่และลูกค่ะ
ครับ
วงเล่าเม้าท์ข่าว